สวัสดีค่ะโอ้โหวันนี้ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่ที่ UDA ในโรบินสันราชพฤกษ์ต้องเป็นต้องบอกเลยว่า UDA ในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีด้วยกันอยู่ ห้า สาขานะคะ มีที่โรบินสันราชพฤกษ์โรบินสันศรีสมานโรบินสันลาดกระบัง และก็โลตัสรังสิตแล้วก็ไทยวัสดุมหาชัย วันนี้ต้อนรับนะคะ นักแข่งต้องบอกว่า จิ๋วแต่แจ๋วนั้นไม่รู้ว่าจิ๋วหรือเปล่าเพราะอายุยังน้อยอยู่เลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับชื่อไหมจักรีอารีกิจเสรีครับชื่อเล่นชื่อเควินเป็นนักแข่งสังกัดทีม Exol Toyota พยาหนึ่งเก้าเก้าแปด Nexter ครับ
โอ้โหต้องบอกอย่างนี้เลยนะ ถ้าดูจากหน้าเนี่ย จริงๆตอนนี้ต้องต้องบอกว่าดูจากหน้าไม่น่าเป็นนักแข่ง
เป็นคนชอบรถตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กเพราะว่าดูการ์ตูนดูหนัง
อ่า
อ่าแล้วทีนี้เนี่ยพอโตขึ้นมาเนี่ยก็อยากจะเรียนด้านวิศวกรรมเพื่อเข้าใจรถเพื่อแบบว่าได้เป็นนักแข่งรถ
อ่า วิศวกรรมต้องยานยนต์ไหมหรือว่าวิศว
เป็น
วิศวกรรมอะไรก็ได้
ผมเรียนวิศวะผมจบวิศวกรรมเครื่องกลบางมด
เครื่องกลบางมดค่ะ
เออ ใช่ครับแล้วก็มันก็มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับรถด้วย
อ๋อ Amazing มากเลย
ใช่
สิ่งที่ชอบก็อย่างนี้ต้องเรียกว่าสิ่งที่ชอบก็ไปเรียนรู้ให้ลึกขึ้น
ใช่
ก็เพื่อที่จะมาเรียนรู้มันให้มากขึ้นและแต่การเรียนของเราเข้ามาอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ใช่ง่ายนะเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าไม่ได้แค่มีความรู้มันจะต้องมีฝีมือด้วยเรื่องเนี้ยไปพิสูจน์ฝีมือมันยังไงอะถึงได้มาขนาดเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ ตอนแรกเนี่ยครับตอนเข้ามหาลัยก็อ่าขอคุณแม่เอาไว้ว่าเนี่ยถ้าเข้ามหาลัยนี้ได้คณะนี้ได้นะ
อืม
ช่วยซื้อเครื่อง simulator ขับรถอย่างเงี้ย
อ่าเหมือนในเกม
ให้หน่อย ใช่ก็คือเครื่องเล่นเกมเสมือนจริง
อ่า เครื่องจำลอง
ใช่ครับ
ใช่
ซึ่งพอเราขับไปขับมาเราก็ได้ไปแข่งในเกม
อ่า
พอแข่งเกมไปมาไปมาในไทยก็ไปแข่งระดับเอเชีย Southeast Asia
อ่า
ที่มาเลเซียแล้วก็พอแข่งในเกมก็มีพี่ที่เขาเคยเป็นแชมป์ประเทศไทยอะครับเขาเห็นแววบอกว่าเฮ้ยเควินไปขับด้วยกันไหม
อืม อ่า
แบบฉันเห็นฝีมือในตัวแก
อ่า
อะไรเงี้ยเขาก็ชวนชวนจับพลัดจับผลูก็ได้ไปลองขับ
เหมือนในหนังเรื่องนึงเลยชื่อเรื่องอะไรนะ
คือ Gran Turismo
โอเค
ครับ
สนามจริงกับสนามแข่งในเกม
ครับ
มันไม่เหมือนกันนะพออ่าเริ่มครั้งแรกที่จะขึ้นไปลองขับ
ครับ ครับ
อันเนี้ยมีความรู้สึกยังไงบ้างครั้งแรก
ครั้งแรกที่ขึ้นลองขับใช่ไหม
ใช่
มันก็ คือสิ่งที่กังวลมากสุดคือความปลอดภัย คือความปลอดภัยอันดับหนึ่งเลย ขั้นแรกคิดว่าไม่ต้องไม่ต้องทำให้เร็ว ไม่ต้องขับไม่ต้องฝืนเอาเอาให้ขับปลอดภัยรถออกไปยังไงรถกลับมาอย่างนั้น
ขนาดนั้น อืม ครั้งแรกที่แข่งหรือยังหรือว่าแค่ซ้อม
ครั้งแรกก็ซ้อมแล้วซ้อมแล้วก็แข่งเลย
อ๋อ
วันหนึ่งครับ
ซ้อมหนึ่งวันแล้วก็แข่งโหท้าทายมากเลย
ใช่ ใช่ครับ
เพราะอะไร เพราะเราเคยเป็นโปรในเกมสนามเขาเรียกว่าสนาม
สนามในซิม
สนามในซิม
อ่า
พอหลังจากที่จะต้องมาเจอสนามจริงเนี่ยแน่นอนแหละทุกคนก็ต้องนึกถึงความปลอดภัยพอเสร็จแล้วพอขึ้นไป
ครับ
แล้วรู้สึกยังไง มันเติมความมั่นใจหรือว่ายิ่งกังวลหรือยิ่งยังไง
ถ้าสำหรับผมนะ การขับรถในสนามแข่งอ่ะ ส่วนตัวรู้สึกปลอดภัยกว่าการขับรถบนท้องถนน
สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องอันเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่า
ชอบมากอก
ได้มาทุกครั้งในการที่จะต้องได้ที่ได้รางวัล
ต้องต้องที่หนึ่งถึงจะได้
ที่หนึ่งถึงจะได้อุ้ยเดี๋ยวสินับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยเยอะ
สิบสอง
เยอะสิบสองช่อมะกอกก็ถ้าเหมือนกับนางงามก็ต้องบอกว่าเป็นมงกุฎนางงามถูกไหมโอ้บอกเลยว่าสุดยอดมากเลย
ใช่
ก็เก่งเก่งบอกเลยนะคะ เก่งมากนี่เลยดูดีออโต้คาร์ไปด้วยกันไปไหนไปด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวปีนี้เอาอีกจะเอาอีกช่อหนึ่งตอนปลายปี
โอเค ได้เลยยินดีมากได้ค่ะ
ให้ได้ขอบคุณครับ